เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
พ่อมา
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
พี่เต๋าอยู่ทั้งวันให้เหรอลูก
ครับ
เต๋าไปดูไอโฟนใหม่เขาหน่อยสิอ่ะ
ที่ทูเอสแบบเติมเงินเลยนะ
ใช่ไหมฮะ
แกะเลยแบบบอกจะเอาที่คนวิ่งทะลุไอ้นาฬิกาไอ้ออปติเมต
หายากครับ
หายากจริงของขาดตลาด
ผมว่าเต็มเลย
จริงไม่ได้โกหกของขาดตลาดจริง ต้องไปซื้อในกรุงเทพไม่มีขายต้องไปตามปริมณฑล
เต๋า เต๋าเต๋า
จริง
เงียบกริบกันเลยอ้าว
ครับ
อันนี้ผอมกี่โล ผอมไปเยอะไหม
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิม
ครับ ผอมแล้ว
เต๋าเต๋า
เหมือนเดิม
ได้ชั่งน้ำหนัก
คนมีแก้มแก้ม
เต๋า
ไม่มีแก้ม
แล้วได้มีโอกาสชั่งน้ำหนักบ้างไหมเนี่ย ไม่ได้ชั่งเลย
ยังไม่ได้แวะเซเว่น
ชั่งไหนเซเว่น
เดี๋ยวมีคนซื้อเครื่องชั่งให้
หน้าเซเว่นเลย
หน้าเซเว่น
เป็นมุกที่
เอาเอาเท้าก่อนสิเพิ่งเอาลง
พ่อสวัสดีค่ะ
ยัง โอเค
แฮมเบอร์เกอร์เยอะเลย
ได้
จะเป็นอาหารฝรั่งที่เป็นเบอร์เกอร์
ไม่เดินนะ
เออ สองทุ่มเลยอ่ะ
อะไรครับ
อะไร
เออ เดี๋ยวผม
จ่ายจ่าย
ก็กลัวว่าท่านเยอะไง
น้องยังไม่ซื้อหรอกเลยนะ
แฮมเบอร์เกอร์
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
หน้าตาดีอยู่หน้าตาอร่อย
ยังไม่ได้ดู
หน้าตาดีหน้าตาอร่อย
อร่อยไหม
ถ้าผมขึ้นปก
ตอนถ่ายมีกินป๊อปคอร์นนะครับ
เออ
ถ้าเต่าขึ้นปกอะไรมันจะอร่อยมากอร่อยมากเลย รอ
ผมมีพระเอก
เดี๋ยวเต่าก็เป็นพระเอกไง ตอนนี้เต่าก็เป็นพระเอกในใจของคนทั้งหมด ไม่มีแฟนคลับมีแต่แฟนเต่า
เก้าโมงก็ถึงสิบเลย
มาแล้วครับเดี๋ยวผมตัวไปบ้านกูแล้ว
อ๋อเหรอ
ยาวครับ
ถึงกี่โมงครับถึงกี่โมงครับ
สองทุ่มครับแต่คงมีเวลา
เต่า
ที่สอง
อุ๊ยคุณพ่ออยู่ขอประทานอภัยค่ะ
พักเกียนเวลานะคุณ
เกียนต่อได้ไงแต่งดเกียนกัญชาไงไม่ก็เกียนต่อได้แต่ไม่เกียนกัญชาเดี๋ยว
ช็อปข้างล่างดีไปฟรีอะไรอย่างงี้ ไอ้แบงค์ฟูแดงหมูกรอบอร่อยไข่วันมา
ยาวนี่ข้ามคืนไหมเนี่ย
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้น ครับ
ไม่เกินเที่ยงคืน
แล้วบอกสองทุ่ม
มันมีรันทู ต้องต่อ ต่อจากสาม เดี๋ยว
ครับ
ทำเหมือนไม่เคยมา
แกพามาทางนี้แหละ
เป็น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  เป็นเป็น
ครับ
เขาเลือกเอง ค่ะ ทางนี้ไปทางนี้ไป
เราจะไม่ถ่ายฝั่งนี้
ค่ะ
เราจะไม่ถ่ายฝั่งนี้
ไม่ทันอีกแล้วค่ะคุณเคยเตอร์คนเธอชาเลย เอาใหม่จ้าจ้า
มันใกล้จะหายแล้วแต่
รู้วิธีบอกพี่ด้วย
ค่ะ
อยากถ่ายเลย
เออ ไม่ได้แล้วพี่
ฮะ กินเลยฮะ
พี่ดาวอย่าผ่าน หนึ่งสองสาม
ถ้าจะเบอร์ก็จะขอบคุณมาก มันเบอร์เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
อืมเบอร์เลยทีเดียว
ได้บัตรที่เป็นสลิปอะครับพรุ่งนี้ที่หน้าโรงละครกด
ฮะ
save แล้วเอามาแลก อะไรอะให้พาถ่ายกด save ไงอะ มันไม่ได้
เอ๊ะไปแล้วนะ
ขอไว้ยัง
ออกไปนานแล้วพี่เดง
บ๊ายบายค่ะ
กันไหนกันไหน
สวัสดีเบนเทน เจอกันเบนเทน
แล้วเอาเบนเทนมาหลอกล่อใช่ไหมเนี่ย
เบนเทนเจอกันนะ
เป็นเทน
ถ่ายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ